มองหาชุดนอนกันอยู่หรือเปล่าคะชุดนอนที่ทำจากผ้าปาเต๊ะนะคะ วันนี้ก็มีมาให้แล้วนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะทำให้คุณแม่ใส่นะคะ แต่ว่ามีลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะว่าอยากได้ชุดนอนจากผ้าปาเต๊ะนะคะ วันนี้ก็มีมาให้แล้วนะคะ ราคาแค่199 บาทนะคะ มีตั้งแต่อก 40 42 44 46 48 ไปจนถึง 50 นะคะ ใครที่อยากได้ไซส์ไหนก็แจ้งไซส์เพื่อมาด้วยนะ ว่าอยากได้ไซส์อะไร ราคาเดียวเท่ากันหมดเลยนะคะนะเหมือนสีแดงตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปวัดอกให้นะ ตัวนี้อกประมาณ ตัวนี้อก 48 นะคะ อก 48 นะ ใครอยากได้สีอะไรก็แจ้งมานะคะ ตัวนี้เป็นสีฟ้านะ สีฟ้า สี น้ำตาล สีชมพู สีเขียว สีเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ สีแดงที่เพื่อใส่สีฟ้า สีครีม สีฟ้าอมเขียว สีแดงเข้ม สีม่วง นะ สีโอรส สีฟ้า สีม่วง มีหลายเฉดหลายสีนะคะ แจ้งไซส์มาด้วยราคา199 บาท ราคาเดียวเลยค่ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ